อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมแกะกล่องจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้พัสดุลูกค้าส่งมามีทั้งของขายและของจำนำนะครับ เป็นการซื้อขายออนไลน์นะครับ ซึ่งใครต้องการซื้อขายออนไลน์กับเราสามารถส่งรูปมาได้ที่ทางแชทเพจหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ข้างล่างนะครับ วันนี้พัสดุมีมูลค่าหลายบาทนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากกล่องสีเขียวๆก่อนแล้วกัน เพราะอันนี้ชอบนะครับ อันนี้เป็นพระบูชานะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะครับ ซื้อขายกัน ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านก็ได้นะครับ ขอให้ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ผมขอให้ส่งพระก่อนให้ผมแค่นั้นเอง เพราะว่าเรามีหน้าร้านที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ พี่ส่งมาพี่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะโกงนะครับ ร้านเราอยู่ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ชั้นใต้ดินโซน ซี แปด ซี เก้า นะ ขับรถลงมาเนี่ยเจอเลยนะครับ ร้านอ่าสามารถเอาพระมาส่งได้เลยนะครับ ถ้ากรณีต้องการใช้เงินไวๆ แต่ถ้าพี่อยู่ไกลเงี้ย พี่อยากใช้เงินพี่ก็ส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับ ของมาถึงเราโอนเงินให้แน่นอน ขอให้ของตรงปกนะครับ อ่านี่เป็นพระรายการที่ผมชอบนะครับ แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ชอบ อ่าเห็นใบเห็นพัดยศก็รู้แล้วนะครับว่ารุ่นไหนนะ นี่นะครับ เป็นพระบูชาเลื่อนสมณศักดิ์ขนาดห้านิ้วนะ แต่องค์นี้พิเศษนะครับ พิเศษยังไง เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับ คือพระบูชาผมก็รับซื้อนะครับ ขอให้เป็นแท้ทันนะครับ อ่า รับ รับทุกรุ่นนะครับ อันนี้เลื่อนสมณศักดิ์ขนาดห้านิ้วนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์พิเศษนะครับ เนี่ย หมายเลขเจ็ดสามสามนะครับ นี่นะครับ นี่จะมีรอยจานด้วยนะครับ น่าจะเป็นพระบูชารุ่นสุดท้ายเลยละครับ ที่มีรอยจานนะครับ เพราะรุ่นอื่นมีก็น่าจะน้อยครับ อ่า นี่เป็นพัดยศนะครับ อันนี้เล่นเล่นแพงนะครับ ถ้ามีรอยจานอย่างนี้จะเป็น rare item แต่ถ้าเป็นไม่มีรอยจานก็อยู่หมื่นกลางๆนะครับ อ่า อันนี้ชิ้นแรกนะครับ ขอเอาของที่ไปก่อน อันนี้ชิ้นที่สองนะครับ นี่จ่ายเงินไปแล้วนะครับ ชิ้นแรก เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำนะครับ อันนี้ก็จ่ายเงินไปแล้ว แต่เจ้านี้แพ็คมาดีตลอดเลยนะครับ พี่ นิสัยดีมาก ต่อกันง่ายๆนะครับ ครั้งที่แล้วเขาส่งมาให้เรากำไรเยอะ ครั้งนี้อ่ะเบียดเบียดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ซื้อไว้ก่อน แล้วอีกอย่างของที่เขาส่งมาเป็นของที่เราอยากได้ด้วย พูดง่ายๆของที่ของที่ชอบอะแพงเราก็ซื้อนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สู้ทุกราคานะครับ ขอให้โดนกันนะครับ บางอย่างบางอย่างผมก็ซื้อแพงแพงมากๆเลยนะครับ ลองส่งมาดูได้นะครับ ถ้าเป็นของที่ผมชอบอะไม่กดราคาซื้อหรอก แต่ถ้าเป็นของตลาดซึ่งรู้ราคากันทั่วไปอยู่แล้ว ผมก็ซื้อแพงไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าต่างคนต่างทันราคาพี่เข้าใจใช่ไหม แต่ถ้าของมันเป็น rare item อย่างอย่างพระบูชาอย่างเงี้ย องค์นี้ผมซื้อมาเกือบแสนนะครับ <laughs> มันมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มูลค่าเกือบแสนเหมือนกันนะครับ บางคนบอกไม่กลัวหายแล้วแบบเรามี เราจะบอกลูกค้าไว้อยู่แล้วนะครับว่าให้ส่งแบบไหนนะครับ เพราะว่าส่งแบบไปรษณีย์มันจะปลอดภัยที่สุดถ้าสำหรับผมนะ ผมเชื่อใจในไปรษณีย์แต่ลูกค้าอยากส่งแบบไหนแล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ถ้ามันมีปัญหามาผมไม่รับผิดชอบนะครับ เออเพราะผมผมก็แนะนำให้ส่งไปรษณีย์ถ้าพี่มั่นใจว่าเออไปรษณีย์โอเค พี่ก็ส่งตามที่ผมบอกแต่ถ้าพี่ไม่ชอบไปรษณีย์ก็ก็แล้วแต่พี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับ หมงเชื่อมรวยมหาเศรษฐีนะครับ อันนี้เงินหน้ากากทองคำนะ อ่า อันนี้เล่นกันหลักหมื่นนะครับ ใครมีส่งมาขายได้นะรวยมหาเศรษฐีซื้อทุกรายการนะครับ ที่เป็นรวยมหาเศรษฐีไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนผมก็ซื้อนะครับซัมปะกงก็ซื้อนะ นี่ชนะจนนะครับ อ่าปีห้าหกนะ ไม่ใช่ผ้าย้อนยุคนะครับ อันนี้กำลังนิยมนะช่วงนี้ฮอตฮอตชนะจนหกห้าอันนี้เลี่ยมกรอบทองแท้นะครับ ตีเกียวโปเต้นะครับ อ่า เฉพาะค่ากรอบนี่ก็ร่วมสองหมื่นแล้วนะ แต่ลืมดูว่าเพชรแท้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนะครับ มีกล่องให้ด้วย นี่ ทองแดงชนะจนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ โอ้อันนี้ขึ้นลุงเลย นี่นะครับ ทองแดงชนะจนปีห้าหกนะครับ อันนี้ก็ราคาเกือบแสนนะครับสามชิ้นนี้เพราะว่ามีทองด้วย อืม ก็ลองมาดูนะครับ ตีราคากันได้ครับ สอบถามราคาได้ ใครอยากขายอะไรก็ส่งเข้ามาสอบถามได้นะครับอ่าโอเค อันนี้ชิ้นนี้ อันนี้ของจำนำนะครับ จำนำเราก็รับนะครับ ส่งพระมาตีราคาก่อนได้ ราคาคุยกันจบ ส่งพระมาถึงผมโอนเงินให้ อันนี้ยังไม่ได้โอนนะครับ พอดียังไม่ได้แกะของยังไม่ได้เช็ค แต่น้องก็สนิทกันละ เพราะว่า การจำรับจำนำพระนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ พี่จะจำนำกับใครพี่ต้องดูเครดิตคนรับจำนำด้วยนะครับ ไม่ใช่พี่รับจำนำเสร็จแล้ว โอ้โห ของพี่โดนเอาไปขายก่อนเนี่ยขายกินนี่ไม่ไหวนะ เพราะว่าเวลารับจำนำอ่ะเราตีราคาพระให้ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดนะครับ เพราะว่าพระมันมีค่าความเสี่ยงมันเยอะ อ่า จะบอกไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ไม่แกะนะครับหน้าพระ เพราะว่าให้ดูเฉยๆว่าเป็นของรับจำนำนะ อ่า อยากจำนำก็ทักมา อ่า นี่ชิ้นหนึ่งนี่อะไรก็ไม่รู้ ย่อยๆก็ซื้อนะครับ ขอให้เป็นแท้ทันนะครับ ผมซื้อทุกรายการอ่ะ อ่า ยกเว้นว่าย่อยเกิน หลักร้อยขอให้มีจำนวนนะครับ ขอเป็นหลักพันขึ้นแล้วกันนะ นี่นะ นี่น่าเป็นล็อกเก็ต ชนะจนนะครับ อ่า อันนี้ก็ซื้อออนไลน์ ไม่รู้นะว่าเป็นใคร ซื้อออนไลน์ แล้วจนฉากเล็กนะครับ เหรียญสวย วันนี้ วันของชนะจนนะวันนี้จะชนะจนเยอะหน่อย เพราะว่าตอนนี้กระแสกำลังดีนะครับชนะจนนะ มีกล่องครบแบบนี้เราก็ซื้อดีนะ ไม่มีกล่องครบก็ซื้อเหมือนเดิมนะพี่ไม่เกี่ยว เออก็ซื้อตามตามสภาพของนะของพี่ไม่สมบูรณ์ก็ซื้อไม่สมบูรณ์ของพี่สมบูรณ์พี่ก็จะได้ราคาแพงนะครับแค่นั้นเองนะครับ อ่า โอเคอันนี้ชิ้นสุดท้ายอันนี้อะไรวะบางทีก็จำไม่ได้นะเพราะว่าบางทีก็ให้ลูกน้องซื้อ น้องกดกดซื้อแล้วก็เอามาส่ง โอเค อ๋ออันนี้แหวนเลื่อนนะครับอันนี้ผมซื้อเองนะ แหวนเลื่อนหญิงสภาพใช้นะครับ นี่ก็เป็นแหวนยอดนิยมอันดับต้นๆของสายหลวงพ่อรวยนะครับแหวนหญิงอันนี้สร้าง หกพัน วงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อย่างล็อกเก็ตอันนี้สร้างแค่สี่ละห้าร้อยนะครับน่าเก็บมากนะครับล็อกเก็ตชนะจน เหรียญชนะจนอันนี้สร้าง หนึ่งพัน หนึ่งพัน องค์นะครับเหรียญกระไหลทองสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินนะบอกไว้ก่อนชนะจนอ่ะศึกษานะครับส่วนทองแดงอันนี้สร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็รวยมหาเศรษฐีอันนี้สร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละครับฝากติดตาม ช่องทาง YouTube ของผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ในลิงก์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ